อ๋ออยู่มาพรรษาหนึ่งแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
ในช่วงหนึ่งพรรษานี้ก็เป็นพระใหม่ก็มารผจญนะเนอะ
ครับยอมรับครับมัน
ยอมรับเนอะ ครับผม
ครับผม
แล้วทุกวันนี้ท่านยังรีดกีตาร์อยู่ไหมครับเป็นพระ
ไม่ครับก็ไม่อยู่ใน
อ๋อ
ไม่ทำหรอกครับแค่ ดูผ่านๆไปแล้วครับ มันเป็นกิเลสนะครับก็เลยทำใจยากอยู่นะครับ
อืม ครับ
ก็ต้องพยายามตัดมันนะครับ
ท่านครับผมขออนุญาตถามคำถามนี้ผมไม่รู้จะควรหรือเปล่าถ้าผมไม่ควรผมกราบขอโทษนะครับท่าน ถามจริงคือใจของท่านเองตอนนั้นท่านคิดไหมครับว่าถ้าท่านสึกออกมาท่านจะมาแต่งงานอยู่กินกับทางฝั่งของคุณเดียวเขาเนี่ยตอนนั้นท่านคิดไหมฮะ
ช่วงเป็นพระใหม่ก็มันหวั่นไหวก็คิดนะครับคิดอยู่
แสดงว่าท่านก็โดนทางฝั่งของแม่ของเขาหลอก
ก็ไม่รู้จะ ทำยังไงหรอกครับ แต่เราก็ใจเรามีแม่จะทำนะครับ
อืม ทุกวันนี้ทำใจได้หรือยังครับท่าน
ก็หลวงพี่ก็เฉยๆนะ ก็ตามกิจที่สงฆ์ปกตินะครับ
ครับแล้วถ้าเกิดว่าได้เห็นหน้าของคุณเดียวเนี่ยหลวงพี่ยังหวั่นไหวอยู่ไหมครับทุกวันนี้
ไม่นะครับเฉย
เฉยๆแล้วเพราะรู้ความจริงหมดแล้วว่าอะไรคืออะไรถูกไหมครับ
ๆครับใช่ครับ
ท่านรู้ไหมครับวันนี้คุณเดียวประกาศตัดคุณแม่เขาแล้ว
อ๋อเหรอครับ ก็ เป็นเรื่องของครอบครัวครับ ค่อยๆคุยกันเอาครับ
ค่อยๆคุยกันเนาะ
ครับครับเรื่องสิ่งที่ดีก็คือครอบครัวมาก่อนนะครับ
ครับ
อะไรก็คือ เป็นสายเลือดเดียวกันก็น่าจะหาทางออกที่ดีครับผมว่านะครับที่กันใจครับ
ครับ
ใหม่ล่าสุด MU-X The
หลวงพี่ที่บันเกียวจะพูดอะไรนะ
ก็อยากจะถามว่า ขออนุญาตนะครับหลวงพี่ ตอนที่คุณแม่น้องเดียว คุยรู้จักกับหลวงพี่นะครับก่อนที่จะทำว่าให้ติดต่อ คุณแม่ติดต่อน้องเดียวให้คุยกับหลวงพี่หรือเปล่าฮะเขาได้บอกอย่างนั้นไหมครับ
ไม่มีครับ
เอาแล้วไม่มีอยู่ๆน้องเป็นรูปไลน์น้องทักไปหาหลวงพี่ได้ยังไงล่ะครับ
ก็คือรู้จักกันมาก่อนจากวันบวชนะครับนานแล้วครับ
ก็คือรู้จักคุณแม่ไงครับแต่ไม่เคยรู้จักน้องใช่ไหม
2 ปีแล้วครับ ไม่เคยรู้จักมาก่อนส่วนตัวไม่เคยเจอกันนะ
ไม่เคยเจอน้องแต่รู้จักกับแม่
ไม่เคยเจอน้องเจอแต่คุณแม่ อ๋อแล้วแม่เขาก็สวมรอยเป็นน้องคุยต่อไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ ประมาณนี้นะครับ
ติดแล้วหลวงพี่ไม่คิดจะสึกมาสร้างครอบครัวแล้วใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็อยู่เฉยๆนะครับจิตใจเราก็อยู่ปกตินะไม่คิดจะไปไหนนะ
แต่ก็สงสารพระเลยเนอะเพราะว่าท่านก็ไปโดนหลอกไง
ใช่โดนล่อเงินไปเยอะเลย
ท่านโดนหลอกไปเป็นแสนไหมท่าน
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่
ไม่ได้จดไว้ใช่ไหมครับ
ได้ติดใจ ครับ
หมดย่าม
แค่เป็นตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็น เราให้เมตตาทำก็พอแล้วครับ
อื ครับท่านครับ
ครับ
ได้ครับท่านมีอะไรจะพูดกับทางฝั่งของ สีกาไหมสีกาเดียวนั่งอยู่นี้นะสีกาเดียวนะ
ก็ ขอให้โยมเดียวใจเย็นๆนะครับค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไปนะครับ
ครับ
คือ
ค่ะ
ยังไงก็เป็นสายเลือดเดียวกันครับแม่ก็เป็นแม่เป็นแม่ครับ ถ้าไปทางที่ดีก็ค่อย แต่ให้มัน หาทางออกที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ ท่านกังวลใจไหมครับ
ก็จะได้สบายใจ
ท่านหลวงพี่ครับหลวงพี่กังวลใจไหมครับว่าต่อไปนี้จะมีคนมาหลอกแบบนี้อีกนะฮะ
ก็คงไม่มีเพราะหลวงพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นไอ้โซเชียลเท่าไหร่ครับไม่ค่อยได้ติดต่ออะไรครับ
แต่เขาบอกว่าหลวงพี่เล่นเกมกับเขาอะครับ
อ๋อตอนก่อนบวชนะครับ2 ปีที่แล้วนะครับ
อ๋อตอนบวชเล่นอยู่ไหมครับท่าน
ไม่ครับหยุดเลยนะครับไม่เล่นแล้ว
แล้วตอนนั้นท่านเล่นเกมอะไรเหรอครับ
ก็เกมทั่วไปแหละครับเกมอะไร
เกมอะไรครับ
พวกไพ่พวกอะไรพวกน้ำดีพวกไพ่พวกเด้งอะไรพวกนี้ครับเกมไทยๆนะครับ
มันเป็นเกมอย่างนั้นเหรอครับ
ครับใช่ครับ
ก็เล่นกันไปเล่นกันมากินตังค์เหรอครับท่านกินตังค์เหรอครับ
ไม่มีตังค์ครับเป็นเกมเรื่องขึ้นมาเป็นชิปอะไรแบบประมาณนี้นะครับ
อ๋อเป็นเกม
ก่อนไปบวช
สนุกสนุก
ได้ เกมสนุกนะครับไป
ครับท่านจะฟ้องดำเนินคดีไหมครับ
คงไม่นะครับไม่ฟ้องครับ
ไม่นะครับไม่นะครับ อยากจะคุยกับท่านไหมท่าน
หนูคุยไปหมดแล้วค่ะ
คุย
ที่บอกว่าอยากให้หนูใจเย็นคือหนูใจเย็นที่สุดแล้วค่ะหลวงพี่
ครับ
ใช่ค่ะคนที่แก้ต้องแก้ปัญหาคือแม่ค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูไม่ได้ต้องการอะไร
ครับ
หนูต้องการแค่ขอดูเส้นทางการเงินแล้วก็ขอดูโทรศัพท์ว่าเขาได้คุยกับคนอื่นอีกไหม ซึ่งตรงนี้แม่ไม่ได้ร่วมมือไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้เลยค่ะเอาแต่หนีปัญหาค่ะ
ครับแต่ก็ให้ค่อยคุยกันนะครับหาทางออกที่ดีหาทางออกร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อย่างน้อยเขาก็ผู้บุปการีเรานะครับผู้ให้กำเนิดเรา ต้องเก็บไปก่อนนะครับตรงนี้สำคัญที่สุด
ครับ ท่านครับท่านเสียใจไหมครับมีมารมาผจญแบบนี้ครับท่าน
มัน คล้ายๆว่า เป็นเรื่องของงานผจญก็ คือ เกือบตัดตะบะแตกครับ
อุ้ยตะบะแตกนะ
เกือบตัวบ้าแตกเลย
ตะบะอย่างเดียวหรือเปล่าครับที่แตก
ครับ คล้ายๆแบบมันตั้งแต่เกิด ลาสิกขาเสร็จ
อุ้ยตาย
ทางญาติพี่น้องห้ามไว้
ครับ
ก็อยู่ได้นะครับมาครับพยายามทนมาครับจนทุกวันนี้นะครับ
จะลาสิกขาเลยอะ
เกือบลาสิกขาเลยอ่ะตะบะแตกนะท่านบอกนะตะบะอย่างเดียวนะท่านนะ
ครับ
ดีไม่แบบไปลื่นล้มหัวแตกมันอะไรอย่างเงี้ยหรือใจแตกสลายอย่างงี้ไม่ได้นะฮะ
ครับ
นะครับ ได้ครับเป็นห่วงนะครับพระอาจารย์
ครับครับ
นะครับแล้วสึกออกมาจะกลับไปเล่นดนตรีไหมครับ
ก็ยังไม่รู้ครับแต่ขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะมีบุญบวชเป็นไหนครับ
ครับถ้าสึกมาจะไปเยี่ยมน้องเดียวไหมครับ
ก็มีโอกาสก็คง อาจจะมีโอกาสครับ กลับไปเยี่ยมครับ
ไปเยี่ยม
ก็จะไปเยี่ยมนะมีโอกาสไปเยี่ยมน้องเดียวหน่อย นะครับ
น้องเดียวตัวจริง
ท่านครับท่านไม่ได้เห็น ชุดไปทะเลเลยเหรอครับท่าน
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับท่านครับ
ไม่มีไม่เห็น
ครับผมครับท่านครับ
แค่รูปเดียวนะครับ
ท่านครับ ขอบพระคุณนะครับท่าน
ครับครับครับนมัสการครับ
นะครับ นมัสการครับ
ครับครับ
ครับ หลวงพี่ ตกลงคือหลวงพี่วางไงเนี่ยพี่วาง
ครับครับ
ครับครับโอเควาง บอกยอดเงินที่พระส่งมาให้ยังไงฮะ
มันค่อนข้าง เยอะค่ะ มันมีใบที่หนูเคยส่งมันมีใบที่เขา list มาค่ะ
อ๋อที่เขียนสรุปนะไง
ใช่ค่ะ ที่โอนเงินมา บางทีก็ขอบ้างบางทีก็ขอยืมบ้างประมาณนี้ค่ะ
40 50 บาทก็มีเหรอไอ้500 500 500 300 500 4,200อ๋อมียืม
เราต่อสายหาแม่เขาได้ไหม
1,000 พัน
ไม่รับสายนะ โอเค
พัน
น้องครับตกลงแล้วเนี่ยคือน้องประกาศตัดแม่เลยนะ หรือยังไง
ตอน ค่ะตอนนี้หนูพยายามแก้ไขปัญหาด้วยการที่ขอดูโทรศัพท์แม่ค่ะแล้วก็ขอดูเส้นทางการเงินของแม่ ซึ่งแม่ไม่ยินยอมที่จะให้หนูดูเพราะว่าแม่อยากให้หนูอะจบปัญหาตรงนี้แต่ความที่ว่าหนูอยากจบปัญหาคือเราต้องดูก่อนค่ะว่าคุยกี่คนหลอกกี่คนมีคนนี้คนเดียวไหมที่โอนยอดเงินมาให้ประมาณนี้ค่ะเพราะ
เห็นบอกมีคลิปเสียงที่คุยกับแม่ คลิปเสียงของใครฮะ ของตัวน้องเหรอ
ของหนูคุยกับแม่ค่ะ
อ่ะลองฟังดูสิ
อะไรนะแม่ว่าอะไรนะ
จะดูการเงินเพื่ออะไร
อ่ะ
จะไปลากเอามาทำไม
มันก็ต้องดูเส้นทางการเงินตอนนี้นะแม่เพราะแม่ไม่ได้คุยกับเขาแค่คนนี้คนเดียวแน่นอน
ก็ทุกคนมันไม่มีปัญหา มันมีแค่คนเดียว มันมีอยู่เธอคนเดียวเนี่ย เธอจัดการเรื่องอยู่คนเดียวเนี่ยจะเอายังไง อะไรที่มันจะจบเนี่ยเดียวไม่จบเดียวก็จะทำไงเดียวก็ทำแต่ไม่ต้องมาดูเส้นทางการเงินนะให้มันยุ่งยากไม่มีใครก็เห็นด้วยหรอก
โอ้แม่แบบนี้ก็มีด้วย
โอ้โหแม่พูดอย่างนี้ได้ไง แม่พูดอย่างนี้ได้ไงว่าหนูสรุปคือหนูเป็นตัวปัญหางี้หรือ หนู
มันมีใครไปทวงเงินกับเดียว
แค่ขอดูโทรศัพท์เนี่ยขอดูโทรศัพท์ว่าคุยอ่ะ
มันมีใครไปทวงเงินกับเดียว
คือตอนนี้น่ะมันยังไม่มีแม่เข้าใจไหม
มันไม่มีอยู่แล้ว
แม่โกหกมากี่ครั้งแล้วแม่จะให้หนูเชื่อแม่โดยไม่มีหลักฐานอะไรเลยหนูไม่เชื่อแม่เข้าใจไหม
ถ้ามันมีมันมีไปตั้งนานแล้วน้องเดียว
หนูแม่ลองคิดดูนะถ้าเกิดกลับกันอ่ะหนูโดนคนที่แม่ ไปยืมเงินเขาแทงหนูเขาฆ่าหนูขึ้นมามันก็จะอีกเรื่องนึงถูกไหมทีนี้คือกลายเป็นหนูโดนด่ายับเลย
โดนด่ายับนี่เพราะใคร
เพราะใครอ่ะ
แม่ไปยืมเงินใคร ใครจะมาทวงกับเดียวที่เดียวบอกว่าตอนนี้มีลูกหนี้ที่เดียวให้ข่าวว่าตอนนี้บอกว่ามีลูกหนี้ต้องมีมาทวงอ่ะมีใครมั่งไหนลองพูดสิ
หนู แม่เอาประเด็นนี้ก่อนว่าแม่ หนูขอดูเส้นทางการเงินว่าที่เขาโอนมาให้แม่เนี่ย มันเป็นยังไงเขาโอนมาให้แม่แม่โอนไปไหนบ้างจะได้รู้ว่าถ้าแม่เติมเกมจริงๆมันจะได้มีบัญชีกงบัญชีเกมบัญชี wallet แล้วเข้าใจไหม
มันไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรแล้วแต่โอนให้ใครมันก็เป็นเรื่องของแม่ในเงินมันอยู่ในบัญชีแล้วเดียวมันไม่เกี่ยวกันแล้ว
หรือ
โหนะคะคุณ
เอาก็คุยกันธรรมดาปกติแม่กับเขาก็ไม่ได้ฐานะเพื่อนนะ
แม่ลองคิดมั่งถ้าเกิดคนอื่นเนี่ยแม่จะคิดยังไง
อันนี้แม่ก็ยอมรับผิดไปแล้วแล้วจะเอายังไงอีกแต่ไม่ต้องมาดูเส้นทางการเงินถ้าไปโอนให้คนนู้นไปดึงเข้ามาเกี่ยวทีเนี้ยมันก็จะเยอะอีกไหมเรื่องมันจะไม่จบเดียว
แม่ไปว่าหนูไปดึงเขามาก็แม่ตอนนี้แม่อย่าว่าไฟในนำออกไฟนอกนำเข้าแม่เป็นคนนำไฟนอกเข้าบ้านตอนนี้น่ะ
มันเป็นเงินส่วนตัวที่แม่ใช้แม่จะใช้ยังไงก็ได้
แต่แม่เอารูปหนูไปหลอกเขามาใน
ก็ขอโทษไปแล้ว แล้วเจ้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาวุ่นวายอะไร
แม่ หนูไม่ได้ต้องการคำขอโทษหนูขอดูเส้นทางการเงิน
ดูไปเพื่ออะไรเส้นทางการเงิน
ก็หนูบอกแม่ไปแล้วมันจะได้รู้ว่าเงินเขาโอนเข้าแม่โอนออกไปไหนบ้างโอนให้ใครบ้าง อะไรนะแม่ว่าอะไรนะ
จะดูการ
เนี่ยครับแล้วล่าสุดพี่ทางทีมข่าวมีโอกาสได้สัมภาษณ์กับทางแม่ นะอ่ะลองดูเปิดมาสิที่แม่สัมภาษณ์มานะ เดี๋ยวลองดูนะในเที่ยงนะ
เขาไปแอบอ้าง เอาลูกไปทำโปรไฟล์เล่นเกมใช่ค่ะเขาเสียหายแต่ว่าเราไม่ได้ไปหลอกคนในออนไลน์เราเล่นกันในเกมคือแม่ไม่ได้เอาแบบไปหลอกเอาเงินในคนออนไลน์ไม่ใช่คือแม่ผิดแม่ก็ยอมรับผิดไปแล้วแต่เขาไม่จบก็คือปล่อยเขาเขาอยากทำอะไรเขาทำแล้วเขาสบายใจก็ปล่อยเขามันมีข่าวเยอะแยะที่ลูกฆ่าแม่น่ะแต่เคยมีลูกคนไหนแม่คนไหนฆ่าลูกบ้างถามหน่อยจะถามว่าแม่โกรธไหมแม่ไม่โกรธแม่รักลูกเหมือนเดิมว่าแม่ มีเขาคนเดียวฝากบอกได้ก็เขาก็ไม่ฟังเราหรอกเขาคิดว่าแม่ไม่ได้สำนึกผิดจริงๆ
ครับผม
ค่ะว่าให้แม่กราบตีนขอโทษลูกแม่ทำได้นะ ทำได้ต่อหน้าทุกคนทำได้
อืม อืมครับ
เพื่อลูกอะแม่ทำได้เดียวถามว่าเราสำนึกผิดเราทำได้ที่ลูกบ่นลูกว่าเรื่องนี้นะไม่เคยน้อยใจนะเราผิดแต่ที่มาเสียใจคือเมื่อคืนเมื่อวานที่ลูกโทรมาบอกว่าตอนเป็นสาวทำไมไม่รู้จะทำงานทำไมเที่ยวกันเละเละเละ
ครับ
ทำไมไม่มีบ้านให้ลูกอยู่มันไม่มีแม่คนไหนหรอกที่ไม่อยากมีบ้าน
อ่ะเนี่ยแม่
ค่ะ
อ่ะโอเคผมคุยในมุมข้อกฎหมายยังไงเชิญเลยครับพี่
ครับ แม่ก็น่าจะแบบ คือผู้เสียหายตอนนี้ครับ คือน้องก็เป็นผู้เสียหาย แต่คือกฎหมายเนี่ยเขามาให้ลูกฟ้องพ่อฟ้องแม่บุพการี แต่น้องแจ้งความได้
แล้วเป็นคดีอุทลุม
ใช่แบบเป็นอุทลุมฮะ
อืม
แต่น้องดำเนินคดีได้แต่น้องเขาไม่ได้ประสงค์จะดำเนินคดีอะไรกับแม่
อืม
นะครับ แล้วก็คนที่โดนแม่เอารูปไปหลอกเนี่ย เอารูปน้องไปหลอกให้รักหลอกให้โอนเงินเนี่ย พวกนั้นจะเป็นผู้เสียหาย ซึ่งน่ากลัวคนพวกนั้นจะมาดำเนินคดีกับแม่
อือฮึ
และผิดพรบคอมด้วยเอาภาพน้องไป
ครับ
อย่างเงี้ยครับก็คดีก็ประมาณนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเพียงแต่น้องเองเนี่ยเขาแค่อยากรู้ว่าแม่เขาเนี่ย เอารูปเขาไปหลอกใครบ้างเพราะอนาคตเนี่ยมันจะต้องโผล่มาอีกเขาได้แก้ปัญหาได้ถูกต้องที่เขาคุยเขาไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรกับแม่เลย
ครับ
แล้วก็อยากให้คนรู้ว่าถ้าเอารูปไปหลอกอย่างเงี้ย ไม่ใช่เขาเพราะเขาต้องหากินในออนไลน์ขายพระไลฟ์พระใน TikTok ใน Facebook เนี่ยก็ทำให้เขาเสียชื่อเสียงเขาจะทำกินไม่ได้
อืม
ที่จำเป็นต้องออกมาพูดญาติพี่น้องก็กดดันเขาแล้วก็ไม่มีใครเห็นด้วย
อืม
ที่น้องเขากังวลนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ไม่ได้คิดจะดำเนินคดีอะไรกับแม่ดังนั้น
แต่แล้ววันนี้ความเป็นแม่เป็นลูกจะยังไงต่อ
หนูความคิดหนูก็อาจจะน่าจะไม่ได้ส่งเงินให้เหมือนเดิมแล้วค่ะ
ทุกทีส่งก็ส่งเงิน
ใช่
ส่งเสียเลี้ยงดูอยู่ไม่ได้ให้ลำบาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่งเงินให้
เงินให้ใช้ก็ยังแบบเอาเงินไปน้องเขาอยากรู้ว่าเอาเงินที่ลอกมาเนี่ยเอาไปไหน
อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากคุณพระเนี่ยยังมีหลอกใครอีก
คุณพระ
นอกจากคุณพระ
คุณพระ อืม
แล้วเนี่ยไม่รู้เอาเงินใครอีกไงน้องเขาถึงอยากจะดูบัญชี
ใช่ค่ะ
ว่ามันมีโอนมาจากบัญชีอื่นไหมเพื่อน้องเขาจะได้ หาทางแก้ไขได้อะไรได้ประมาณนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะน้องไม่เชื่อว่าแม่จะหลอกพระคนเดียว
ใช่ค่ะหนู
เชื่อว่ามีคนอื่นอีกเหรอ
เชื่อว่ามีคนอื่นอีกค่ะ
ที่เอารูปหนูไปหลอกนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ก็คุยกับคนนึง คุยกับหลายๆคนมาเลยค่ะ
อืม
ถ้าแม่บริสุทธิ์ใจก็แค่ไปธนาคาร
ใช่ค่ะไปธนาคาร
ขอรายการเดินบัญชีย้อนหลัง
ใช่ค่ะแต่คือ
2 ปีก็แป๊บเดียวนั่งรอได้เลย
ใช่ค่ะ แต่คือแม่เขาพูดมาแบบว่า ถ้าต่อให้ไปเดินไปดูเส้นทางการเงินแล้วอะถ้าเจอว่าโอนเงินไปให้คนอื่นหนูก็จะไปดึงคนอื่นเข้ามาอีกเรื่องมันก็จะไม่จบซึ่งมันไม่จบแน่นอนค่ะเพราะว่าถ้ารู้ว่าเขาโอนเงินออกไปให้คนนี้หนูก็ต้องถามเขาสิว่าคนนี้คือใครทำไมถึงโอนเงินให้เขาใช่ค่ะ
โอนไปให้ค่าอะไร
อืม
ทำให้เงินแม่ไม่พอใช้ต้องไปเป็นพูดง่ายเป็นเหมือนไปหลอกลวงคนอื่นอ่ะบางทีเราก็เลี้ยงดูแม่ไม่ได้ลำบาก
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เลยอยากจะรู้ว่าปลายเหตุคือใคร
ใช่ค่ะ
เข้าใจได้
ครับ
นะครับแล้วเรื่องนี้จะยังไงกันต่อล่ะพี่
ก็ ถ้าน้องไป สมมตินะฮะน้องครับน้องไปแจ้งความให้ตำรวจดูรายการเดินบัญชีมาได้แต่สุดท้ายเรา ไม่ส่งดำเนินคดีก็ได้ถ้าเราอยากจะดูนะแต่ต้องอาศัยเจ้าที่ตำรวจช่วยเพราะเขามีอำนาจใน
ค่ะ
คืออยากรู้เอาเงินไปกระจายที่ไหน
การเรียก ใช่ครับให้ตำรวจ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ช่วยเรียกรายการเดินบัญชีมาดู
ใช่ค่ะ
อืม
แต่สุดท้ายเราถอนคำร้องทุกข์ก็ได้ก็ต้องประสานกับเจ้าที่ตำรวจดูว่าเขาจะช่วยได้ไหมเพื่อน้องเขาจะแก้ปัญหาในอนาคตให้มันจบไปทั้งหมด
อ่าฮะ
พอกลัวอยู่วันดีคืนดีกำลังทำมาหากินเดี๋ยวมีคนมาแล้วแม่เธอไปลอกมา
อืม
มันก็เหมือนจะร่วมกันหรือเปล่าว่ารูปน้องบัญชีแม่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็กังวลตรงนี้ครับ
แต่เขาหน้าตาดีนะ เขาเป็นคนหน้าตาดีด้วยนะ เนี่ยแล้วคือ เอารูปไปให้ผู้ชายดูผู้ชายก็คงชอบอะคงเคลิ้มอะ
เคลิ้มหลงใช่ครับ
เอาจริง อืม
แต่ทางบ้านก็อย่าด่าน้องเลยพี่ป้านาอาก็ด่าว่าเขาว่าน้อง
คือตอนนี้พี่ป้าน้าอาด่าน้องว่าไง
ก็เหมือนว่าหนูพยายามประมาณว่าเรื่องในครอบครัวทำไมไม่เคลียร์กันนะใช่ค่ะทำไมหนูถึงไม่เคลียร์กันในครอบครัวทั้งๆที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนูเล่าให้หนูฟังว่ามัน1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งเวลาหนูรู้เรื่องพวกเนี้ยหนูจะไม่ปรึกษาผู้ใหญ่ที่บ้านเลย
ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
คือเราคุยเอาง่ายๆคือหนูคุยกับแม่หลายครั้งแล้ว
ใช่ค่ะหนูคุยกับแม่2คนตลอดเลยจนมา
ผู้ใหญ่อาจจะไม่รู้
ใช่ค่ะจนมาครั้งเนี้ยผู้ใหญ่ที่บ้านน่ะรู้เขาก็เลยว่าทำไมหนูถึงทำขนาดนี้
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือก็ต้องบอกทางผู้ใหญ่ด้วยหนูเขาทำกับหนูมาหลายครั้งแล้วแม่เอาหน้าหนูเนี่ยไปหลอกคนอื่นมาหลายครั้งแล้ว
ใช่ค่ะหนูก็บอก
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ นะแล้วยังยืนยันคำเดิมไหมเรื่องของการตัดแม่ตัดลูกเนี่ย
ก็คือจะไม่รับผิดชอบอะไรเกี่ยวกับเขาแล้ว
ก็คือเขาคือจะตัดไม่ส่งเสีย
ใช่ค่ะไม่ส่งเสียแล้ว
แต่ความเป็นแม่เป็นลูกก็คงตัดกันไม่ได้หรอกครับต้องอยู่แบบนี้แหละเป็นโดยสายเลือดโดยความเป็นจริง
อ่า
ใช่
ครับแต่ก็คือไม่เอาด้วยแล้ว
ก็คือตัดไม่ส่งเสียเลี้ยงดู
ส่งเสีย
คือเอาง่ายคือเขาไปทำอะไรไว้เนี่ยไม่ขอรับผิดชอบ
ค่ะไม่ขอรับผิดชอบค่ะ
อ่า คือเจตนาของเขาที่ออกมาพูดออกมาพิมพ์ลองดูที่เขาพิมพ์มาที่เขาโพสต์อ่ะ ต้นโพสต์อ่ะที่เขาโพสต์ว่ามันจนกระทั่งเป็นประเด็นข่าวเนี่ยลองดูนะ